ใช่ครับ
หวัดดีจ้าไอ้
แม่นว่าทั้ง
หวัดดีจ้า
ครับผม
หนูได้ยินพูดเมื่อกี้แต่หนูยังไม่ได้มาสัมภาษณ์
ครับเมื่อกี้น้องบอก224แต่ไม่รู้ตัวล่างจะเป็น44จริงด้วย
โอ้พี่บอกว่าน้องเคยให้แม่นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเมื่อก่อนเคยถามบอก75แต่ตอนนั้นไม่เชื่อไงเลขออก375เขาถูกกัน
ก็
ทั้งบ้านนะไม่ถูกคนเดียว
โอ้โห
ให้แม่นอยู่ครับหลายงวดเหมือนกันแต่ไม่เชื่อ
อ๋องวดเมื่อกี้ได้ไหมคะ
วันนี้งวดที่แล้วก็ไม่ได้บอกไม่ได้ถามแต่ว่างวดนี้ นั่งในรถมาครับจากระนองบอก875 875
งวดนี้บอก
ใช่ครับแต่ไม่รู้จะถูกไหม
งวดวันที่1 ธันวานะ
ใช่ครับ
2565
ครับบอก 875
โอ้นั่งในรถมาที่นี่บอก
ใช่ครับนั่งมาจากระนองครับ
โอ้ นั่งมาจากระนอง
ครับ
น้องก็บอก
ใช่ครับ
น้องกี่ขวบแล้วคะ
เมื่อกี้เลขทูป เขาถ่ายว่า224มันก็ออก224จริงไหม
ตอนนั้นเลขทูบยังมาไม่เห็นใช่ไหมคะยังไม่เห็นเลย
ยังครับยังครับ
โอ้โหแต่น้องทาย224
ใช่ครับเลขเนี่ยอะไรครับ224เมื่อกี้ทายว่า224เลขทูปก็224
ป้าดเนาะ
ครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันมันทายไม่นะ
เนาะแอดมินเพิ่งมาถ่ายเมื่อกี้เนาะพอดีเลขทูบมันจะไหม้หมดแล้ว
ครับใช่ ใช่
น้องกี่ขวบคะเนี่ย
ครับ
น้องกี่ขวบแล้วคะ
อยู่อนุบาล3ครับ
อนุบาล3ชื่อน้องอะไรลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร ชื่อน้องอะไร
อีคิวครับ
โอ้ชื่ออีคิวโอ
ชื่อคิว้
อีคิวนะคะ
มาเที่ยวบ้านยายกับตาอยากมาครับ
โอ้มาเที่ยวบ้านยายกับตาอยู่ที่ไหนคะ
ครับอยู่อำเภอศรีรัตนะครับ
ศรีรัตนะ
ครับอยู่บ้านทุ่งระวี
เอา มาจากระนองเลย
ใช่ครับเดี๋ยวก็กลับแล้วครับกลับวันเสาร์ครับ
โอ้โห โอ้น้องให้โชคให้ลาภบ่อยเนาะ
ให้ถูกให้ถูกบ่อยเหมือนกันแต่บางทีไม่เชื่อ <laughs> ไม่เคยถูกไม่เชื่อแต่พ่อกับแม่เขาว่าถูก
ไม่เชื่อ โอ้
บ่อย
อันนี้เป็นคุณตาบอก
เป็นน้าเป็นน้าครับ
อ๋อเป็นน้าอ๋อหลาน
ครับแต่แม่ เป็นหลาน
อ๋อหลาน ไม่เคยเชื่อ
ไม่เคยเชื่อ
อันนี้เลขทูป
เลขทูปครับ 224
ทายไว้ก่อนว่าสอง
คุณทายเมื่อกี้
อืม
224มันก็ออก224
โห
ไม่น่าเชื่อ
จ้าใช่เดี๋ยวส่องขอส่องดูหน่อยนะครับ
เอาดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
ขอส่องดู ตัวเลขหนูพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
นี่เมื่อกี้พูดเลขอะไร
224
224
อะไรนะพูดชัดๆลูก
224
พูดยังไม่ชัด
เอาพูดยังไม่ชัดนะ
ครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปละ นี่เด้อเลขทูบนะคะ
กาแล้วครับผม
จ้าโชคดีเด้อจ้าเด้อค่ะ
ครับครับ ครับ
นี่นะคะ แอดมินขยายให้ดูนะคะเมื่อกี้ก็ได้ สัมภาษณ์แล้วก็คุยกับ น้าของน้องไอ คิวนะคะท่านผู้ชมเนาะ ทายเอาไว้นะคะว่า224นะคะ เลขยังมาไม่หมดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่หมดนะคะน้องก็ ถ่ายนะคะว่า224เด้อกับน้องไอคิว นะคะ เคยให้แนวทางแม่นนะคะมาจุดขอนะคะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีสารนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็ แอดมินก็เห็นน้องอยู่เนาะ เห็นน้องอยู่นะคะ มา จุดธูปแล้วก็ยืนรอตัวเลขนะคะ น้องก็มายืนรอตัวเลขนะคะแต่ว่าแอดมินยังไม่ได้ถ่ายนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะพอดียังถ่ายอาจารย์สมจิตอยู่ยังไม่ เสร็จเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาสัมภาษณ์น้าแล้วก็น้องไอคิว นะคะได้ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะน้อง3 ขวบนะคะก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ น้องไอคิวนะคะเดินทางกลับไปแล้วนะคะ น้อง3 ขวบนะคะท่านผู้ชม โชคดีจ้า โน่นน้องไปแล้วนะคะท่านผู้ชมนู่น รถคันนู้นเลยนะคะนะ เคยให้ถูกมาตลอดนะคะนะ ค่ะนานๆแอดมินมาทีหนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ มาเจอน้องนะคะ น้อง3 ขวบนะคะท่านผู้ชมค่ะให้รับชมทางเพจมี Channel แล้วก็ทาง YouTube มณี Channel แอดมินนะคะบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะคะว่าเพจมณี Channel นี้ปลอมเยอะมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปลอมเยอะนะคะ ให้ท่านผู้ชมดู ให้ดีๆเด้อนะคะ เพจจริงมณี Channel ก็คือมณี Channel นะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ โลโก้ ก็จะเป็น เสื้อสีขาวนะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านนะคะปลอมไปแล้วก็ชื่อแอดมินีนะคะรูปภาพโลโก้ก็ เป็นของแอดมินีหมดเลยนะคะ เอาไปเป็นของตัวเองนะคะนี่ เยอะมากนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น น้อง3 ขวบเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะน้อง3 ขวบนะคะ ให้แนวทางนะคะ ท่านใดนะคะที่รอนะคะตัวเลขของ น้องแอนฟิลนะคะ รับชมทางเพจมณี Channel แล้วก็ทาง YouTube มณี Channel นะคะ ให้ท่านผู้ชมรอนะคะรอไปก่อนนะคะ น้องก็เพิ่งหายป่วยนะคะ น้องเพิ่งจะหายป่วยนะคะ แล้วตอนนี้น้องก็ไปเรียนได้2-3 วันแล้วเนาะ2-3 วันแล้วค่ะ บางท่านบอกว่า เอากระดาษปากกานะคะให้น้องเขียน คือถ้าเป็นน้องแอนฟิลนะคะไม่ต้องบอกนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ต้องให้กระดาษไม่ต้องให้อะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็น น้องแอนฟิลน้องมี sense เลขพลังจิตของน้องเนาะ คือน้องจะมี เขาเรียกยังไงล่ะมี sense นะคะเป็นของตัวเองนะคะแล้วแต่ นะ sense ของน้องจะพาไปเนาะ จะพาเขียนก็ต้องเขียนนะคะจะพาบอกก็ต้องบอกจะพาพูดก็ต้องพูดนะคะท่านผู้ชมเนาะ คือน้องแอนฟิลนี้แสดงไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะคือน้องอยากเขียนให้น้องก็เขียนให้เองนะคะ เราก็ รออย่างเดียวแม้แต่เอดมินก็รอนะคะ ท่านผู้ชม FC ก็ต้องรอเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะเขียนให้กับคุณตาเขาเท่านั้นนะคะแล้วก็ เขียนรอบเดียวนะคะ โค้งสุดท้ายไม่มีเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่มีนะคะโค้งสุดท้าย รอบเดียวนะคะ ลงรอบเดียวแล้วก็ เลขน้องจะมากจะน้อยนะคะจะน้อยจะมากก็ แล้วแต่น้องจะเขียนให้นะคะ จับคู่เอานะคะเลขน้องเข้ามานะคะ14 งวดแล้วนะคะงวดนี้นะคะงวดวันที่1นะคะธันวา2566เป็นงวดที่15นะคะท่านผู้ชมคะ รอสำหรับ ตัวเด็ดๆนะคะของน้องแอนฟิลก็ต้อง รอนะคะ นี่บรรยากาศนะคะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชม เดินทางมาพร้อมกับจารย์สมจิตนะคะแล้วก็แม่ นะคะเนาะ นานๆได้มาทีนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดธันวานี้นะคะก็เดินทาง มา อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ แอดมินก็ขอ อวยพรให้ FC นะคะ ทางช่องมณีชาแนลแล้วก็ทางเพจมณีชาแนลนะคะ โชคดีนะคะรับปีใหม่ นะคะปีใหม่ปีนี้นะคะท่านใดที่ยังไม่มีโชค ก็ขอให้มีโชคนะคะ ท่านใด ยังไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกในงวดนี้เนาะค่ะ แล้วก็ตลอดไปนะคะ รับชมทางช่องมณีชาแนลแล้วก็เพจมณีชาแนล YouTube มณีชาแนลนะคะ แอดมินก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆนะคะรวยๆนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่1นะคะด้วยกันนะคะ คลิปนี้นะคะแนวทางของ น้อง ไอคิวเนาะเดินทางกลับไปแล้ว นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะรับชมอย่างมีสติเด้อนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ เห็นยังไงก็ถ่ายอย่างนั้นเนาะคือไม่ได้พูดโม้พูดอะไรนะคะท่านผู้ชมเนาะ โม้ไม่เป็นนะคะ ก็มีFC บางท่าน แอดมินนี่ก็โม้เกินว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมแอดมินไม่เคยโม้เลยนะคะ ยังไงก็อย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะพูดตามที่เห็นนี่แหละ สัมภาษณ์ตามที่ น้องเขาพูดแล้วก็บอกนะคะ แนวทางของน้องมิเซนแล้วก็น้องแจ๊ดนะคะรอนะคะ รอเลขฝันของน้องแจ๊ดแล้วก็รอ เลขพลังจิตของน้อง มีเซนเนาะน้องแอนฟิลมีเซนนะคะ รอ แอดมินบอกว่ารอก็คือต้องรอนะคะท่านผู้ชมเนาะรออย่างเดียวเลยล่ะค่ะ มาดูน้องไอคิวนะคะให้แนวทางในวันนี้นะคะ นั่งรถมากับน้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็บอก875นะคะในรถนะคะ งวดวันที่1 ธันวาคม 66 224เป็นเลขทูบเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ875 224กับน้องไอคิวนะคะเคยให้ถูกมาหลายงวดนะคะ แต่น้าไม่เชื่อนะคะ ค่ะก็รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับแนวทางของ น้อง EQ หรือ IQ ประมาณนี้นะคะ